วัสดีครับ มาคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตเป็นความรู้เล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ผมสำหรับอ่ารถพี่ๆท่านใดที่ว่าเกิดอาการประมาณเนี้ยนะฮะเนี่ยฮะเป็นอ่าชั้นแลกเกอร์นะครับ ผม เนี่ยขูดออกง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ เป็นฟิล์มบางๆ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ ผม สาเหตุนะครับ เกิดจากอะไรนะฮะ สาเหตุหลักๆนะครับ ที่เกิดกรณีแบบนี้นะครับ ผมเนี่ยเนี่ยนะฮะกดง่ายๆเลยนะครับ ผมมันก็จะออกเป็นแผ่นๆแบบนี้นะ ก็สาเหตุหลักๆนะครับ ก็จะเกิดจากอ่าเวลาอ่าเราพ่นสีจริงไปใช่ไหมครับ ผมเวลาพ่นสีจริงไปปุ๊บคราวนี้เราทิ้งช่วงทิ้งระยะเวลาไว้นานเกินไปนะครับ ก่อนที่เราจะเคลือบแลกเกอร์นะครับผมก็มันก็เลยอาจจะทำให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรเคมีไม่ตรงกันอะไรประมาณนั้นนะครับผมมันเราทิ้งระยะทิ้งช่วงเวลาในการเคลือบแลกเกอร์นะครับผมนานจนเกินไปนั่นเองนะก็ อ่าเวลาที่ อ่าสมดุลที่สุดนะครับ ก็ทิ้งไว้สักหลังจากที่เราพ่นสีจริงนะครับผมสักห้านาทีนะครับผมแล้วเรามาเคลือบแลกเกอร์ อย่างนี้กำลังดีครับผม แต่คันนี้น่าจะทิ้งช่วงไว้นานพอสมควรนะครับผมมันก็เลยทำให้ชั้นแลกเกอร์นะครับ เกาะไม่แน่นนะครับผม มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้เป็นข้อมูลความรู้เล็ก ๆ น้อยๆนะครับผมสำหรับผมช่างปูนะครับ ผมมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับรู้รับทราบกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนคันนี้ก็สงสัยจะต้องลอกออกหมดนะครับ ดูทรงแล้ว โอเคครับผมเนี่ยก็จะขึ้นทั้งคันเลยครับผมแถบฝั่ง